เอาละครับกำลังจะ tip off เลยครับ ยังไงครับว่าเป็นทางด้านไทยเครื่องสนามได้ครับ ปัดบอลออกมาสุขเดฟโคเคอร์คว้าไม่ได้ครับเอาเลยครับมาเลยครับณัฐการครับณัฐการโอ้โห 1-2 แล้ววางชิงแป้นโอ้โหแม่ ท่าเดิมเลยครับสำหรับณัฐการเมืองบุญครับ บัณฑิตขึ้นมาครับมนัสวี 1-2 แล้วให้มาที่มนัสกวิน side step มาออกมาที่อนุชาลังสวีโอ้โห3คะแนนเปิดเลยครับของไทยเครื่องสนามครับ ให้มาที่มนัสวีครับ มนัสวีออกมาสายสุดที่มนัสกวินโอ้โห3คะแนนเลยครับ7นาที7วินาทีครับ ปฏิภาณกล้าหาญครับ ยัดมาโอ้โห แม่นึกว่า point guard จ่ายเองครับจังหวะนี้ครับ ณัฐการครับ แปะบอลจังหวะนี้ชัดพล ให้มาที่ ฮุกจังหวะนี้มาหาของปฏิภาณกล้าหาญครับ มนัสวีพยายามลุยมาโอ้โหให้ไม่เข้าใจกันครับบัณฑิตหลักหารครับ มนัสวิน ให้กับอนุชาลังสุย3คะแนนอีกแล้วครับโอ้โหแม่ มีความคึกในตัวเลยครับ3คะแนนเปิดมาเสร็จแล้วเอาแล้วพลิกมาจังหวะนี้โอ้โหเก๋ากว่าครับณัฐการครับ ว่าพลิกมานี่หลุดเลยครับ ณัฐพลครับ ณัฐพลว่าเลาะว่าสวยครับจังหวะนี้ ให้มาที่ณัฐการลุยมาให้ปฏิภาณโอ้ใหญ่เหลือเกินครับว่าปิดลำบากครับ ณัฐพลครับณัฐพลว่าลุยเข้ามาให้กับปฏิภาณโอ้โห ว่าจังหวะยัดให้ของณัฐพลครับ แล้วพยายามลุยมาโอ้โหธนวัฒน์ไม่พร้อมขึ้นครับจังหวะนี้แล้ว2คะแนนลงไปเอาจนได้ครับโดยธนวัฒน์ปรีชาหารครับ ให้มาไม่มนัสกวินยังไงครับมนัสกวินมา แล้วก็กนวัฒน์ขึ้นมาให้กับทางด้านวัฒนาโอ้โห วาง2คะแนนลงไปง่ายๆเลยครับ ณัฐพลครับให้มาที่ณัฐการ3คะแนนโอ้โห โชะลงไปเลยครับมา บัณฑิตโอ้โหให้กลับมาทักด้านในครับ3คะแนนไม่เอาครับ floater ดีกว่า หยดลงไปครับ แล้วมาเกือบ steal ไว้ได้ครับมันอยู่ที่ณัฐพลครับ3คะแนนของณัฐพลโอ้โห ว่าเหลือเกินจริงๆครับ ณัฐพลครับ ให้มาณัฐการว่างเลยครับ3คะแนนโอ้โหไม่พลาดครับ กนวัฒน์ให้มาที่ณัฐการครับฝากต่อมาณัฐพลโอ้โหแล้วได้ยิง3คะแนนอีกแล้วครับโอ้โห ณัฐพลแล้ว3คะแนนอีกแล้วโอ้ยไม่ได้ครับ ปัดบอลขึ้นมา ณัฐพลดักได้ครับให้กับณัฐการว่างเลยครับแล้วจังหวะนี้ซาลาเมตานี หยดลงไปแล้วได้ฟาวล์ด้วยครับ สิทธิชัยโอ้โห ให้ไม่ละเอียดพอครับโดนดักเอาไว้ได้ครับ มาแล้ว3คะแนนของณัฐการเรียบร้อยครับไม่เหลือครับจังหวะนี้ได้นับนิ้วอีกแล้วครับณัฐการเมืองบุญครับ ณัฐการครับวาง2คะแนนลงไปครับโอ้โหง่ายๆเลยครับ ธนกฤษครับมาที่อนุชาลังสุย3คะแนนโอ้โหเลื้อยลงไปจนได้ครับ มนัสวี พยายามลุยเข้ามาแล้วจังหวะนี้โอ้โหไถไปจนได้ครับ <laughs> ชิงแป้นลงไปครับ บอกให้น้องนั้นขยับเข้ามานะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ แล้ว เก็บลงไปได้ครับสลันให้มาปฏิภาณครับปฏิภาณฝากต่อมาณัฐพล ให้มาจังหวะนี้ reverse ง่ายๆเลยครับ โดยวัฒนาสุทธิสินครับ ป้องกันยากมากครับ แล้วนี่ครับเข้าทางอนุชาลังสุย side step มาแล้วยิง3คะแนนลงไปเหมือนกันครับ เอาละครับบอลอยู่ที่สิทธิชัยครับสิทธิชัย อ้าวให้ไม่เข้าใจกันอีกแล้วครับโอ้โหแล้วเสียบอลไหมเรียบร้อยครับเข้าทาง hi-tech เลยครับกนวัฒน์ให้มาซ้ายสุดครับณัฐพลออกมานกรใจสนุก3คะแนนเรียบร้อยเลยครับมาโดยหลังนกรใจสนุกครับ ให้มาที่ธนวัฒน์ครับ ธนวัฒน์ออกมาสิทธิชัยว่านะครับ3คะแนนของสิทธิชัยโอ้โห มาอีซ้ายมาจนได้ครับสิทธิชัยเสร็จเขตครับ บอลมาถึง นกรใจสนุกโอ้โหแล้วพลาดยากเลยครับโล่งๆแบบนี้โดยนกรครับแม่ บอลขึ้นมาจังหวะนี้มนัสวีวางซ้ายลงไปครับ ให้มาที่นกรครับนกรใจสนุก พลิกมาจังหวะนี้ มาถึง โอ้โหโดนดักเอาไว้ได้ครับแล้วยกมาเลยครับจังหวะนี้ 1-2 แล้ววางลงไปครับไม่พลาดครับ ขอเวลานอกครับ มาที่สลันครับสลันวางขวาจังหวะนี้ลงไปอีกแล้วครับโอ้โห ให้มาที่นครครับ นครใจสนุก ฝากมา ให้กับ สลันครับแล้วมาที่นัฐการครับแล้วเคาะมาให้กับสลันวาง2คะแนนโอ้โหเบาไส้เลยครับ พิทักษ์ภาวสุทธินะครับวิชยาครับลงมาถือบอลครับ เป็นตัวที่ได้ตัวถือบอลได้ดีนะครับ แล้วโดนแย่งไปครับ ณัฐพลครับแล้ววาง2คะแนนลงไปเลยครับทางด้านมนัสวีครับ เหลือ5นาที18วินาทีครับ แล้ว3คะแนนเรียบร้อยครับ แล้วก่อนครับมาที่ วัดยังไงครับมาโดนแย่งไปครับ ขึ้นมาเลยครับโดยมนัสวีวางขวาลงไปแล้วเป็นฟาวล์ลงด้วยครับ30วินาทีสุดท้ายครับของ TBL 2021 นะครับ กรวัตรครับวางขวาลงไม่ลงครับมาหา rebound ได้โดยนิชคุณครับขึ้นมาธนาทัศน์จังหวะนี้วาง layup ลงไปง่ายๆครับ แล้วก็จบการแข่งขันครับ เป็นทางด้าน hi-tech basketball คลับครับ ทำได้ครับป้องกันแชมป์สำเร็จครับ ก็เอาชนะไทยเครื่องสนามไปได้ 75-51 นะครับก็คว้าเกมที่ 2-0 นะครับแล้วก็ได้แชมป์ไป ในปีนี้ครับ TBL 2021 ครับ